เมื่อผมอยากรู้ว่าบริการปั๊มแรงเขาทำกันยังไง ผมก็เลยทดลองไปใช้งาน ต้องบอกว่าการปั๊มแรงเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนให้ไปทำตามนะครับ ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง และเปิดโลกให้คนดูเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะมาแนะนำหรือโปรโมทใดๆทั้งสิ้น ไปถ้างั้นก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ID มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งในเกมนี้ผมก็ได้ยืม ID ของคนที่รู้จักมาทำคอนเทนต์นะครับ ผมก็ได้ไปเจอมาเพจหนึ่ง ก็เลยทำการทักเขาไป สวัสดีครับ ครับแบบไม่มีรอเรือด้วยนะ จะได้เนียนๆ เพจนี้เขาก็รับพาเล่นดาวละ 35 บาท ต้องบอกว่าไอการปั๊มแรงเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือการเอา ID เราให้คนอื่นเล่นให้ และแบบที่ 2 คือการพาเล่นก็คือแบบที่ผมกำลังจะทำ คือเขาจะมีทีมงานอยู่ 2 คนมาแบกเรา 1 คน ซึ่งผมก็บอกเขาไปว่า 3 ดาว แล้วก็ทำการโอนเงินจนเสร็จสรรพ เขาก็ได้ส่งเลขห้องมาให้ พอเข้าไปในห้องก็จะมีคนที่จะมาแบกเรา 2 คน ซึ่งในเกมแรกนี้ผมก็ได้เล่นตำแหน่ง carry ใน rank Diamond Elsu เลยละกัน เกมนี้ผมจะแกล้งเล่น Elsu ให้ซูมไม่โดนเลย จะได้เนียนๆว่าอยู่ Diamond จริงๆ ส่วนคนที่จะมาแบกเราก็จะเล่นเป็นตูเลนฟาร์ม แล้วก็เวเลส roam ปะเราไปดูในเกมกันเลย เปิดเกมมาเราก็ต้องแผงฤทธิ์โชว์ความเป็น Elsu ซูมซินโดรมก่อน ซูมหมดไม่สนลูกใคร ยิงวืดไป 1 ยิงวืดไป 2 แต่เหมือนไวโอเลตตัวนี้จะกล้าเล่นเป็นพิเศษครับ ยิงกดผมหน้าป้อมรัวๆ ดูครับ ข้ามกำแพงมายิงผมไม่หยุด ชัดเลย ทำไมเขาดูกล้าเล่นแปลกๆวะเนี่ย และในจังหวะที่ทีมเขาเดินมาเติมล่างกัน ลิเลียก็ flick เข้ามาเจ้าผมคาป้อม โอ้โห เกินไป เรามาโชว์ Elsu ซูมตึงๆกันดีกว่า อุ้ย วืดหนึ่ง แต่นัดนี้โดนแน่นอน แปะ ถึงแม้ผมจะปลอมตัวมาเป็น Diamond แต่สัญชาตญาณผมยังอยู่ เป็นไง โชว์หลบไปหนึ่งที หลังจากนั้นเพื่อนเรามาสอน ผมก็เลยตีธรรมดาชิลเลยครับ เอ้ย เดี๋ยว ลืมไป เราต้องแกล้งเล่นไม่เก่งนี่หว่า งั้นซูมมั่วไปสักทีแล้วกัน โห แต่จังหวะนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วครับ ผม flicker เข้าไปยิง แล้วเราก็ได้ป้อมล่างอย่างชิวๆ เอามังกรอย่างชิวๆ แล้วก็ตีป้อมล่างอีกแบบชิวๆ เหมือนตูเลนเขาอยากจะจบบ้านแล้ว แต่ผมยังเป็นโรคซูมซินโดรมอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องหิวคิว ไม่จบบ้าน แก๊กเกิดมาโดนอเลเตอร์ล็อก ผมก็ซอยฟรีไปเลยครับ Elsu เราต้องบ้าคิว 3 ทางครับ 3 ทางไม่จบไม่จบ 3 ทางอีสปอร์ต มาผมยิงวืดทั้งเกมละช็อตนี้ขอหน่อยละกัน จัดไปอีกสักตัวแต่ด้วยสัญชาตญาณของผมอีกแล้วก็เลยตีป้อมจบเฉยและเกมแรกก็ได้ดาวมาครับ ในเกมที่2ผมกดตำแหน่งไม่ทันครับก็เลยได้มาเล่นเป็นตำแหน่ง roam ผมเล่น roam ไม่เก่งแต่ไม่เป็นไรครับผมจะหยิบตัวที่ผมถนัดมาละกันนั่นก็คือมาลอดพิซซ่าส่วนคนแบกของเราก็ได้เล่นตูเลนฟาร์มเหมือนเดิมแล้วก็ฟอร์เรนออฟปะเราไปดูในเกมกันเลย เปิดเกมมาผมก็กะว่าจะไปดักรอในพุ่มแต่ก็เห็นทีมเขาเดินกันมา2คนเหมือนจะเข้ามาเวทป่าผมก็เลยต้องกันไว้ แล้วลีเลียก็เข้ามา stun ผมโอ้โห Diamond เขาตึงกันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยชัดเลยหลังจากที่ผมเกิดมาฝั่งเขาก็กำลังเวท buff แดงกันอยู่ผมก็เลยจะเข้าไปทักทายเล็กน้อยแต่สกัดก็เหมือนจะเอาจริงเข้ามาทุบผมไปหนึ่งทีผมก็เลยต้องปาดสวนและ skill 2ผมมาพอดีโอ้โหโคตรเป๊ะส่วนโอเมก้าได้1แล้วสกัดก็ตามไปอีกตัวเดี๋ยวนะสัญชาตญาณผมมันพาไปอีกแล้วอะครับทุกคนจะแกล้งเล่นไม่เก่งสักหน่อยแล้วเหมือนจังหวะนี้นาคอสเขาจะเอามังกรได้แล้วก็เหมือนจะเข้ามาเวทต่อด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้ Diamond เขาเดินเกมกันตึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตอนที่ผมเล่นใน rank con ไม่เคยเจอขนาดนี้นะเอาจริงแต่ผมก็ทำอะไรได้ไม่มากครับเพราะเขามากันเยอะจัดแย่แล้วผมลืมปกป้อง carry รอก่อนนะเทล ผมกระโดดเข้าไปกลางวงตึงๆหมายถึงกลางวงจริงๆครับแต่ศัตรูเขาอยู่ล้อมวงนะปาดเก็บนาคอสมาได้แล้วก็ไหลไปลิเลียต่อ ลิเลียไม่รอดก็ไหลไปที่เซริก้าต่อครับ จังหวะนี้ก็เลยเก็บหมดครับ แล้วก็ได้ป้อมบนเข้ามาเวทป่าต่อด้วยเป็นไงล่ะลืมอีกแล้ว ยืนวัดกับโอเมก้าจนเขาทน damage ไม่ไหว ก็ไหลไปเซริก้าต่ออีกรอบ แล้วก็ได้ kill มาครับ ในจังหวะ fight นัวเนียตรงกลางฟอร์เรนเราก็ได้เข้าไปลำ ลำเลื่อนไม่ลดเลยนะ ผมก็ได้เข้ามาช่วยแล้วเขาก็ได้ปาดอกลำต่ออีกนิดนึงลำนานจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ ในจังหวะที่ผมกำลังเคลียร์ creep เลนกลางแล้วกำลังจะลงไปช่วยเพื่อนเลนล่างแต่ นั่นแหละครับแตกกันหมดโอ้โหดู Diamond เดิน4เดิน5ชัดเลย เราก็แวะแซวเขาสักหน่อย Diamond โหดแปลกๆ <laughs> ไม่ได้การละฝั่งเขาเหมือนจะโหดกันจัดผมก็เลยต้องเปิดโหมดเอาจริงบ้างละ ฮันแน่ flicker โยกซะด้วยพี่ตัวเลนบอกว่าให้ปล่อยเลนกลางเราก็จัดให้ตามคำขอครับด้วยความที่เราเป็น roam ต้องชง damage ให้เพื่อนนิดนึงแล้วกันเอาเลยเพื่อนที่เหลือจัดการให้หมด เป็นไง ไม่ไหวละย่ำกระหม่อมเลยละกันอ้าว ตีป้อมและไม่ไหวละ และสำหรับเกมที่2ก็ได้ดาวไป ในเกมที่ 3 ผมก็ได้เรียกกดเลน carry แต่คนแบกของเราขอ carry บอกให้ผมไป off เลย โอ้โหพี่ ผมเพิ่ง Diamond เอง ผม off ไม่เป็น ในเกมที่ 3 เราก็ได้เล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะครับ ตอนแรกผมก็ได้กดขอแพนด้าเข้าไป แต่ไม่มีใครกดให้ผมเลย เศร้าเลย ใช่ครับ ผมโดนแย่งแพนด้า ชัดเลย ถ้างั้นผมจะหยิบตัวละครที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วกัน นั่นก็คืออันเลน คนแบกเราก็ได้เล่นเป็นตูเลนฟาร์มอีกครั้ง แล้วก็ Elsu carry ไป เราไปดูในเกมกันเลย มาแล้วครับ คิริโตะคุงของ Specheaw ผมจะใส่สุดไปเลยครับ ผมจะไม่กลัว ผมจะตี ผมจะซอย ผมจะใส่สุด ข้อหาแย่งแพนด้าผม ผมต้องใส่ ผมจะใส่หมด flicker ตาม นี่ไง แล้วก็ได้ first blood มาครับ ชิวๆ ตอนนี้เหมือนตัวเลนทีมเราจะมาซ้อนนะครับ ผมก็เลยได้เข้าไปเปิด fight เลยนะครับ แล้วก็ได้ kill มาแบบชิวๆเลยครับ แต่เหมือนวันเดอร์เขาจะลงมาปิดครับ ผมก็ยืนสู้แบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราเป็นอันเลน ผมพยายามยืนดูดเลือดไปเรื่อยๆ เพื่อจะไหว แล้วก็เกือบไหวครับ แต่เขาก็ flicker ออกไปได้ ผมก็เลยต้องถอยออกมา ต้องบอกว่าในการทำคอนเทนต์นี้ผมไม่อยากเล่น offlane เลยนะ มันไม่ได้โฟกัสคนที่มาแบกเราเลย offlane มันเป็นตำแหน่งที่แบบโฟกัสเพื่อนยากอะ่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยอยากจะขอ carry เขา แต่เขาขอ carry ชัดเลย ในจังหวะนี้ผมเห็นว่าวันเดอร์มันยืนนิ่งนะครับ ผมก็เลยจะเข้าไปใส่ แต่ว่าผมโดนหลอกครับโอ้โหกด ulti ก็ไม่ทันเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ตรงคอนเซปต์เราอยู่ ต้องแกล้งเล่นให้ไม่เก่ง แต่จริงๆผมพลาดเอง เหมือนเลนกลางเขาจะใส่กันนัวเนียเลยครับ ผมก็เลยเข้าไปฟันได้มา2นะครับ แล้วก็ ulti ตามวันเดอร์ไปอีก ยืนซอยไปเรื่อยๆ จนเขาตายครับ แล้วก็ได้เก็บ3มาใน fight นี้ เป็นไงอันเลนฝึกหัด ผมกะว่าจะตีป้อมล่าง แต่อยู่ๆแพนด้าก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ ย่ำกระหม่อมผมเต็มๆ ผมก็เลยต้องถอยออกมา แต่เมื่อเขาจะไล่นะครับ ผมก็เลยต้อง ulti สวนไปเลย ผมพยายามจะฟันสวนดูเลือดให้ได้มากที่สุด แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ชัดเลย ในจังหวะนี้เหมือนตัวเลนเราจะโดนแพนด้าดักนะครับ ผมก็เลยต้องเข้ามา save เพื่อนตึงๆ เป็นไง สัญชาตญาณผมมันยังอยู่ครับทุกคน ในเกมนี้เราก็จะเล่นเป็น offlane ที่แบบแช่เลนนะครับแบบอยู่แต่ล่างเคลียร์ creep ล่างอะไรงี้ แล้วก็โดนแพนด้าย่ำกระหม่อมตายอีกแล้วครับผม โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ด้วยความที่เขาย่ำกระหม่อมผมตายไป2รอบแล้ว ผมไม่ยอมครับ จังหวะนี้ผมจะสวน ผมจะไม่ให้เสียชื่อคิริโตะคุง หลังจากนั้นผมก็มาตีป้อมแบบชิวๆครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ย่า ย่า ลุยแล้วนะ
และหลังจากที่เราเสียเปรียบเลนล่างมาตั้งนาน เพื่อนในทีมเราก็แบกกันจัดเลยครับทำให้เราได้เปรียบจัดๆตอนนี้ ดันป้อมกลาง ดันป้อมล่างได้แบบชิวๆ ตอนนี้ creep ล่างก็เข้าบาร์แหลกแล้วครับ ผมก็ตีไม่ยั้งเพราะผมหิวดาว เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไม่หิวดาวดิ เราต้องบ้าคิว แต่สัญชาตญาณผมมันตีป้อมอย่างเดียวเลยไม่เข้าใจ เหมือนวันเดอร์จะเข้ามา ulti กลางวงนะครับ ผมและทีมก็เลยต้องเก็บไปเลย แล้วก็มาดันป้อมกลางต่อ เหมือนทีมเขาจะเปิด fight อีกครั้งนะครับ ผมก็เลยเล็ง ulti กระโดดไปที่ไวโอ แล้วก็ทำการสับไวโอตาย และผมก็ตายไปด้วยครับ และเพื่อนเราก็ได้ตีป้อมจบ และเกมนี้ก็ได้ดาวไป เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์นี้กับการทดลองใช้บริการปั๊มแรงแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปทำตามนะครับ ไม่สนับสนุนด้วย ผมแค่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าหมูผัดกระเทียมให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ